ตอนเช้ามันวิ่งอะตีห้ามันวิ่งเลย
อ่าสวัสดีครับนี่วันนี้เราพางูมาเดินเล่นในสระว่ายน้ำกันนะครับ ดูนะครับ นี่ มาทางนี้เร็ว อ๋อมา ขึ้นมา โอเคโอ้โหยังยาวเลยนะครับเมตรกว่าไซส์วัยรุ่น
งูสิงก็มีแต่ไม่จับ
นี่
ตัวตัว
เออสู้เว้ยสู้เว้ย สู้เว้ยสู้เว้ยมาเลยมาเลย
งูสิงนะ
มาเลย เรียบร้อยครับ มันเอาถุงมือผมไปข้างนึงแล้ว ติดฟันมันเนี่ยดูฟันมันนะครับ คุณผู้ชมดูฟันงูเหลือมนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือน เล็กๆแหลมๆนี่เข็มฉีดยาเลยนะครับถ้าเกิดว่า
นี่เดี๋ยวผมก็
โดนกัด แล้วเราไป
เอาไปส่งกรมป่าไม้ครับพี่
ดึงกระตุกออกนะครับ มันจะบาดเลย
มันเป็นสัตว์คุ้มครองพวกงูเหลือมงูหลามงูสิง
นะครับต้องถอนออก
ทางมะพร้าว
นี่ครับ
ใช่ทางมะพร้าวงูสิง